สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในเช้าวันอังคารที่ ห้า นะครับ เดือนนี้ก็เดือนกันยายนแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาอัปเดตกับเพื่อนๆเป็นประจำนะฮะ ช่วงนี้แอดมินอาจจะติดภารกิจนิดหน่อยนะครับทำให้ไม่สามารถมาพบกับเพื่อนๆได้ทุกวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับ Top Eleven นะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกม Top Eleven นะครับติดปัญหาตรงไหนสามารถทักกันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับส่วนคนที่มีแท็กติกดีๆอยากแนะนำเพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นกันครับบอกเทคนิคแท็กติกดีๆของเพื่อนๆที่ใช้อยู่นะครับ ฝากเข้ามาใต้คลิปนี้กันเลยนะครับบอกกันเข้ามานะครับจะได้ช่วยๆกันเล่น Top Eleven อย่างมีความสุขนะครับ สำหรับกิจกรรมเร่งทำ Clean Sheet นะครับเพื่อนๆทำถึงเป้าหมายกันหรือยังนะครับเป้าหมายที่แปดนะครับได้โทเค็นนะฮะสิบสองแล้วก็เป้าหมายที่เก้านะครับเลเวลที่เก้าก็ ความสำเร็จพิเศษนะครับได้ถุงมือความสำเร็จพิเศษไปนะครับ Clean Sheet สำหรับผู้รักษาประตูนะครับก็คือเล่นให้ ในกติกาก็คือเล่นนะครับในกิจกรรมนี้ก็คือ เขาจะนับนัดที่เขาเรียกว่านัดที่เรา นัดที่เขาเรียกว่าอะไรนัดที่ใน ลีกนะครับนัดที่ในลีกนะครับมีกติกานะครับ นัดที่ในลีกแล้วก็นัด นะครับในลีกนะครับนับนับเป็นหนึ่งคะแนนนะครับถ้านัดไหนที่เราไม่เสียประตูนะครับก็นับไปเรื่อยๆครับเหลืออีกเพียงหนึ่ง สอง สาม สามนัดของแอดมินก็จะได้ความสำเร็จพิเศษนี้ไปนะครับความสำเร็จนี้จะไปปรากฏตรงไหนก็จะไปปรากฏตรงที่ ความสำเร็จของผู้จัดการทีมนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับความสำเร็จพิเศษเร่งทำ clean sheet ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าได้อีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็น clean sheet สองครั้งนะครับแบบนี้นะครับ อ่านะครับ อ่านะครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นเกมวัดดวงนะครับศึกดวลจุดโทษนะครับวูดแลบนะครับ นะฮะลูกฮอตช็อตนะครับยูไนคัพนะ พวกนี้นะเราก็เล่นกันไปแล้วนะครับแล้วก็มีได้โทเค็นมาด้วยที่แอดมินได้โทเค็นมาด้วยนะครับจบเฟสสองนะครับส่วนเฟสสามนะฮะก็ จะมีโทเค็นอีกสามนะครับนี่นะครับก็สามารถเข้าไปเล่น ฟรีได้นะครับเข้าไปเล่นฟรีนะครับได้ หนึ่งครั้งนะครับแล้วต่อไปก็ต้องเสียน่าจะเสียโทเค็นในการเล่นนะครับเพื่อนก็สามารถลองเข้าไปเล่นกันได้ครับไม่ได้มีผลกับเกมที่เป็นเกมหลักแต่อย่างใดนะครับนักเตะนะครับความเหนื่อยล้าบาดเจ็บหรือแม้แต่ใบเหลืองใบแดงนะครับไม่มีผล กับเกมในเกมหลักๆนะครับ ในรายการหลัก <coughs> ขออภัยนะฮะ ก็คือนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีของรางวัลให้เป็นไอเทมต่างๆนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปร่วมเล่นกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มีคิวต้องเล่นอยู่ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับหนึ่งทุ่มสี่สิบสองนาทีนะครับในรายการลีกใครว่างก็มาเชียร์แอดมินได้นะครับวันนี้ต้องไปเยือนเออไม่ใช่ค่ะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอกนะครับเอกเอลสเบิร์กนะครับก็ถือว่า เป็นงานที่พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ น่าจะไม่ใช่งานหนักอะไรนะครับ เพื่อนก็สามารถเข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์กันได้นะครับผม สำหรับสถานการณ์ของแอดมินในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจอทีมใหญ่ๆเจอทีมแข็งๆกันทั้งนั้นนะครับ นะฮะก็เลยต้อง เรียกได้ว่าต้องฝ่าฝ่าอุปสรรคเยอะนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องทำใจครับบางทีเราเจอทีมใหญ่ๆเยอะนะครับโอกาสที่เราจะได้แชมป์ก็ยากนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มีโทเค็นเยอะมากพอที่จะไปแข่งแข่งโทเค็นสู้กับเขาได้นะครับก็ต้องทำใจครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องจบอันดับ ในอันดับหนึ่งถึงแปดให้ได้นะครับเพราะว่าจะได้เลื่อนขึ้นไปเล่นเลเวลถัดไปนะครับจะไม่ได้เจอกับทีม จะได้เจอกับทีมอื่นๆต่อไปนะครับในเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับในแชมป์ลีกนะครับแอดมินก็ไม่ลุ้นละนะครับแต่ว่าในแชมป์อื่นๆก็ ยัง ยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปเหมือนกันนะครับก็คือหมดลุ้นไปทุกถ้วยแล้วนะครับนะนี่ครับ เจอแต่ทีมใหญ่ๆบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ เรียกได้ว่าโอ้โหสู้ไม่ได้ครับเนี่ยครับอย่างทีมเนี้ยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับแปดดาวเก้าดาวนะครับเติมมาขนาดนี้ก็สู้ไม่ไหวครับถอยดีกว่าครับเปลืองทรัพยากร เก็บไว้นะครับแล้วก็ไปลุยต่อในฤดูกาลหน้าดีกว่านะครับ สำหรับสถาบันฝึกเยาวชนนะครับสถาบันฝึกเยาวชนซึ่ง นะครับนัดที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับก็ใช้โทเค็นฝึก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับนัดนี้มีมาอีกนะครับแต่ว่า ไม่ตัวนี้ต้องใช้โทเค็นนะครับนัดที่ สิบเจ็ด สิบแปด ไม่ต้องใช้โทเค็นนะครับใช้แค่กล่องนะฮะบางท่านก็ฝึกไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ และในช่วงนี้มันมีกิจกรรมที่เป็นโทเค็นคูณสองนะครับยังมีพอมีเวลานะครับเกมโทเค็นคูณสองนะครับนี่ครับ ยังพอมีเวลาเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลด เกมที่รับโทเค็นคูณสองมาเล่นได้ตอนนี้แอดมินกำลังเล่นตัว โทเค็นคูณสองตัวนี้อยู่ครับเดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดู จะเป็นเนี่ยครับตัวนี้ครับอ่า Paywords Connect นะครับ Train Brain นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับอ่า Rush Arena นะครับ Rush Arena นะครับตัวนี้ก็จะได้โทเค็นเยอะเหมือนกันเดี๋ยวลองเพื่อนๆลอง อ่าลองมาเล่นดูนะครับกันนะครับ นะฮะ นี่ครับ อัพไปเรื่อยๆนะครับ อัพ rate ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ rate มันขึ้นถึง นะครับ ก็จะได้รับโทเค็นไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็รับไปแล้วนะครับ นี่ถ้ามันขึ้น status แบบอ่าสตาร์ทแบบนี้ถือว่าโอเคเรารับโทเค็นได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นก็ อาจจะต้องไปดูในเรื่องของการผูกเกมกับอ่าเมลต่างๆนะครับ ของ Top Eleven ว่าเราผูกกับตัวไหนให้ผูกตัวเดียวกันนะครับ อย่างแอดมินเชื่อมต่อกับ Google แบบนี้แอดมินก็ จะมีนะครับ Google Play มันก็จะเชื่อมให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนคนที่เชื่อมเฟซนะครับ ก็ต้องไปเชื่อมตัวเกมกับเฟซด้วยนะครับ มันถึงจะได้นะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับ ว่าเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาทาง YouTube มีอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามานะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านแรกเป็นคุณอำนาจนะครับ บอกว่าขอบคุณที่แนะนำทางเฟซนะครับ ว่าควรเสริมว่าควรเสริมตัวไหนก่อนนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ผมคงไม่เสริมแล้วครับ เพราะว่าหมดลุ้นในทุกถ้วยแล้วนะครับ จบอันดับที่หก ส่วนแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบครับก็ตกรอบไปแล้วนะครับโอเคนะครับ ยินดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการ คำแนะนำจากแอดมินนะครับ ก็สามารถทักมาส่วนตัวได้นะครับ สนใจเติมโทเค็นครับ คุณต้นครับอ่าโอเคครับ คือตอนนี้โทเค็นมันมีปัญหาเรื่องระบบอยู่ยังเติมไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ คุณพีบอกว่าผมเจอทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เช่นกันครับ ฤดูกาลนี้แอดมินก็เจอทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับ เล่นประมาณกี่วันครับถึงจะได้ เอ่อโทเค็นเนี่ยมี สิบห้า วัน สามสิบ วัน หกสิบ วันแล้วแต่นะครับ เราต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละตัวเกมตรงที่เขากำหนดนะครับ คุณ user อี ดับเบิลยู วัน นะครับบอกว่าเพิ่งค้นพบสายฟรีต่อให้ทีมศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงกว่าก็แพ้ ต้นฤดูกาลยิงอย่างเยอะพอเจอสายเติมดาวยิงสูงสุด หยุดยิงเฉยเลยจนทีมสายเติมยิงแซง งงใจกดไปดูยิงคนเดียวทั้งทีม แปดลูก เก้าลูกต่อนัดจนตอนนี้ดาว ยิงเขาครึ่งฤดูกาลหลังนะยิงทะลุไปหกสิบลูกอ่ะโอเคครับถ้าเจอสายเติมก็ก็ต้องยอมเขานะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้สายฟรีนะครับอ่ะ โอเคครับคุณมาร์คนะครับสวัสดีครับแอดอยากพบว่าอ่าอยากทราบว่าถ้านักเตะเราเอาไปเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดจะมีผลไหมครับอืม นะเห็นทีมแอดมินใช้ ทีมไหนในในทีมนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ตอบให้นะครับเออจริงๆแล้วมันมีผลนะครับแต่ว่า เราต้องดูส่วนได้ส่วนเสียครับว่าตัวที่ตรงตำแหน่งจริงๆน่ะคุณสมบัติทักษะนะครับสูงแค่ไหนถ้าทักษะไม่สูงเท่านะครับแอดมินก็เลือกให้ไปเล่นตำแหน่งที่อาจจะไม่เหมาะสมแล้วเราไปฝึกเพิ่มทีหลังได้ครับ นะฮะไปฝึกเพิ่มทีหลังได้สมมุติว่าเขาเล่นเซนเตอร์ใช่ไหมครับไม่ถนัดเล่นแบ็กซ้ายเราก็ไปฝึกแบ็กซ้ายแล้วก็จับไปเล่นพังๆไปก่อนได้นะครับฝึกเพิ่มได้นะครับ คุณ user U คุณ user ไอ ยู นะครับบอกว่าสวัสดีครับแอดทีมยมทูตปากแดงครับตอนนี้กำลังอยู่อันดับสองในลีกตามอยู่สองคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบสี่ทีมยังแข่งอยู่ครับติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกทีมนะครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับสำหรับยมทูตปากแดงนะครับ เอฟ ซี มานานแล้วนะครับ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้มานานแล้วนะครับอ่าชื่อนักเตะเป็นชื่อจริงไหมครับอ๋อไม่ใช่นะครับเป็นชื่อที่แอดมินตั้งขึ้นมาเองนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากตั้งก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้แต่ต้องใช้โทเค็นหนึ่งโทเค็นนะครับ แอดครับทำไมผมแข่งดึกตลอดเลยครับอ่าผมก็ตั้งไทยไว้นะครับอ่ะ กรณีที่เราตั้งไทยที่แอดมินเคยเคยบอกไปว่าให้ตั้งโซนเป็นโซนประเทศไทยบางครั้งนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับ เอ ไอ เราจัดไปเจอกับทีมแถวแถวโน่นเลยครับ ที่ไม่ใช่ทีมที่เป็นสัญชาติไทยนะครับมันก็จะไปเอาโซนของประเทศเจ้าบ้านนะครับเป็นหลักนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราตั้งเป็นโซนประเทศไทยหรือแบงคอกไว้ก่อนนี่ก็จะดีนะครับ นะก็แข่งดึกก็เจอปัญหาเหมือนกันครับแอดมินเคยมีแข่งดึกแอดมินไม่ได้ไปชมเกมก็แพ้ไปก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับคุณ บ้านนะครับคุณบานนะคุณบาน user อาร์ ที นะครับบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมสนใจเติมโทเค็นครับคุณนัทคุณนัทใจเย็นๆนะครับตอนนี้ระบบมีปัญหานะครับมีกี่ ไอ ดี ครับแอด ไอ ดี แอดมีสองทีมนะครับมีทีมที่ เป็นชุดเล็กแล้วก็ทีมชุดใหญ่แต่เล่นอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เพื่อนๆสามารถทำได้ครับเล่นได้หลายหลายหลาย ไอ ดี ในเครื่องเดียวกันได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องผูกกับเมลคนละตัวหรือไม่ก็ใช้ เคสนะใช้เกตในการเล่นนะครับโอเคครับวันนี้ก็ตอบคำถามของเพื่อนมาครบแล้วแล้วก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาคุยกับเพื่อนวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจแอดมินมาโดยตลอดเข้ามากดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้แอดมินตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ